สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยวันนี้นั้นก็มีสถานการณ์หลายต่อหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องของโควิดก็ยัง top home new high ไม่หยุดยั้งก็ไปที่จับตามองกันเลยทีเดียวว่าจะทำอย่างไรต่อไปแล้วก็ที่มีกระแสข่าวออกมาว่าแอสตราเซเนกานั้นที่ยังไม่สามารถส่งได้10 ล้านโดสต่อเดือนนั้นจะเป็นอย่างไรนั้นเราก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมท่ามกลางการแห่ผิดหวังของบรรดาแฟนคลับของตูนบอดี้สแลมหลังทำผิดหวังที่ไม่ออกมา call out หรือว่าส่งเสียงโดยล่าสุดโดนขุดคลิปที่เคยพูดถึงดร.ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรแต่ที่แน่ๆวันนี้สถานการณ์มากมายหลายต่อหลายเรื่องทั้งพิมรี่พายก็ได้ออกมาลั่นว่าตอนเด็กถูกสอนว่าโชคดีแค่ไหนที่เกิดเป็นคนไทยพอโตมานะถึงกับขั้นอ๋อกันเลยทีเดียวที่พูดมาตอนเด็กๆนั้นไม่ทราบว่าคนที่พูดนั้นเคยไปเห็นเมืองนอกแล้วหรือยังก็เป็นการออกมาตั้งคำถามนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวท่ามกลางสิระเจนจาคะผู้ซึ่ง top form ไม่หยุดยั้งวันก่อนก็วิ่งสิระทะลุเมรุนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ไปรับหนังสือแกนนำราษฎรอะไรต่างๆนานานั้นแล้วก็ทำท่าทำทางแปลกๆประหลาดนั้นก็โดนประชาชนทั้งหลายนั้นแห่ให้ข้าวให้น้ำอย่างมากมายเหลือเกินก็ไม่ทราบว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปดีโดยวันนี้ก็ได้ออกมาหาซีนหิวแสงอีกแล้วโดยได้ตอกมงคลกิจว่าจะไปสวามิภักดิ์กับทักษิณชินวัตรเป็นนักโทษหนีคดีอะไรแบบนู้นแบบนี้มั่วไปหมดแล้วก็วกเวียนวุ่นวายนะครับท่านผู้ชมก็เป็นการออกมาหิวแสงกระหายแฟดหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจทราบได้ก็ไม่ที่จับตามองแต่อันนี้ไม่ต้องจับตามองแล้วครับท่านมาที่เรื่องของตูนบอดี้สแลมกันก่อนโดยอันนี้โพสต์ทูเดย์ส่งเข้าประกวดเข้ามาโดยตูนบอดี้สแลมทำผิดหวังหลังไม่ออกมา call out แล้วก็ล่าสุดโดนขุดคลิปที่เคยพูดถึงทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวต้องโชว์ก่อนอันนี้แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีคลิปให้ดูด้วยครับท่านอาจจะเป็นคลิปสั้นๆโดยไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรตูนบอดี้สแลมเกิดสงสัยว่า ผมไม่ได้เป็นเสื้อแดงไม่ได้เป็นเสื้อเหลืองนะแต่ผมสงสัยว่าคุณโทนี่เขา รวยเท่าไหร่อะไรประมาณแบบนี้นะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรแต่ที่แน่ๆตูนฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มนะเว้ยเฮ้ยอันนี้เป็นแฟนคลับแต่แฟนคลับแบบไหนนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ที่แน่ๆตูนโดนถล่มยับไม่ออกมา call out หลังแล้วก็แถมโดนขุดคลิปที่เคยพูดถึงทักษิณชินวัตรครับท่านหลังจากโดนทัวร์ลงอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวและทัวร์นั้นรู้สึกว่าจะไม่มีไกด์ด้วยนั้นสำหรับร็อกเกอร์ชื่อดังหรือว่าตูนบอดี้สแลมที่ถูกแฟนๆเข้าไปคอมเมนต์เรียกร้องให้ออกมา call out ซึ่งก็ยังเป็นที่เงียบงันอยู่นะครับท่านผู้ชมไม่เหมือนกับโอมวงค็อกเทลแล้วก็อีกบรรดาหลายๆวงที่ออกมา call out ส่งเสียงนั้นก็ไปที่น่าติดตามหรือไม่นั้นไม่แน่ใจเกี่ยวกับสถานการณ์ตอนนี้บอกว่าอย่างเงียบเหมือนอยู่คนละโลกก็เป็นสิ่งที่แฟนคลับทั้งหลายนั้นออกมา บอกแบบนี้แล้วก็ล่าสุดได้มีการแห่แชร์คลิปที่หนุ่มตูนบอดี้สแลมครับท่านได้เคยได้สัมภาษณ์ไว้ถึงอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรซึ่งโดนยึดอำนาจไปด้วยปลายกระบอกปืนนั้นว่าผมไม่ใช่เสื้อแดงไม่ใช่เสื้อเหลืองนะแต่ผมอยากให้สัมภาษณ์ทักษิณว่าเขามีเงินเท่าไหร่บางคนต้องการแค่มีเงินล้านก็มีความสุขแล้วเขามีเงินเท่าไหร่อ่ะผมว่าเขามีเงินเท่าไหร่เขาก็ไม่มีความสุขหรอกนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าเป็นหนักหัวกระบาลตรงไหนของตูนบอดี้สแลมนั้นแต่ถ้าเกิดผมพูดไปฝ่ายเดียวนั้นท่านทั้งหลายอาจจะนึกว่าเป็น fake news ผมก็ต้องทำการโชว์ก่อนครับท่าน เดี๋ยวจะหาว่าเป็นข่าวปลอม
ไม่ใช่เสื้อแดงเสื้อเหลืองนะแต่ผมอยากให้สัมภาษณ์ทักษิณนะ เขามีเงินเท่าไหร่ บางคนต้องการแค่แบบมีเงินล้านก็มีความสุขแล้วอะไรเงี้ยแต่แบบเขามีเงินเท่าไหร่แต่เขาผมดูว่าเขาไม่น่าจะมีความสุขอะ
ตูนบอดี้สแลมอยากให้ผมสัมภาษณ์ทักษิณชินวัตรนะ ถ้าผมได้เจอคุณทักษิณจริงๆผมจะถามอะไรเขาล่ะ
ก็เป็น เรื่องที่ตูนบอดี้สแลมสงสัยนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าถ้าเกิดทักษิณชินวัตรจะมีเงินกี่ล้านกี่ร้อยล้านกี่หมื่นล้านนั้นก็ไม่ทราบว่าจะไปหนักหัวกระบาลอะไรหรือไม่อย่างไรนั้นก็ต้องติดตามอีกทีแต่หลังจากที่ตูนบอดี้สแลมออกมาแบบนี้ก็ได้เกิดประสบปัญหานะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรโดยได้มีนักกีตาร์เก่าของวงบอดี้สแลมนั้นซึ่งก็คือคนที่ชื่อเผานั้นตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเผาหักไปแล้วหรือยังก็ได้ออกมาบอกว่าที่ตูนเงียบนี้ไม่ใช่ว่าไม่คิดอะไรนะประมาณนี้ก็เป็นสิ่งที่ประชาชนทั้งหลายนั้นยังคงแคลงใจครับท่านโดยเผามืออดีตกีตาร์วงบอดี้สแลมออกมาปกป้องตูนตอนนี้ยังนิ่งแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่ทำอะไรเลยแล้วก็ชาวเน็ตยิ่งเดือดนะครับท่านผู้ชมยิ่งเดือดที่ว่านี้ไม่ใช่เดือดเหมือนกับว่าเราเอาอะไรไปต้มนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปแต่ที่แน่ๆหากประชาชนท่านใดเห็นทรงผมของผมเป็นแบบนี้นั้นซึ่งมันจะเหมือนกับรังนกบนคบไม้เข้าไปขึ้นทุกทีแล้วนั้นก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเพราะว่าร้านตัดผมมันปิดหลังจากที่ไปเคาะเรียกไว้ปากปากปากออกมาตัดผมหน่อยอยากจะมีหัวกระบาลที่สง่างามกว่านี้แต่ว่าเขากลัวโควิดนะครับก็ต้องเอามาแถลงให้ทราบโดยไม่มีใครอยากจะรู้หรอกอันนี้เป็นแค่ประโยคว่าบอกเล่าก็หวังว่าคงจะเข้าหูท่านนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆภาวดีวงมือกีตาร์วงบอดี้สแลมบอกว่าที่ตูนเงียบนี้ไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรเลยเผยเจ้าตัวก็อยากด่ารัฐบาลทุกวันแต่เมียห้ามไว้กลัวลูกไม่มีคนคุยด้วยเพราะพ่อหัวรุนแรงคอมเมนต์ยิ่งเดือดเอาเลยเว้ยก็เป็นที่ออกมาเป็นกระแสข่าวนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรก็ต้องติดตามต่อไปว่าเมื่อไหร่นั้นจะออกมาส่งเสียงโดยเสียงที่มีนั้นค่อนข้างที่จะดังกว่าชาวบ้านชาวช่องเขากว่าวงดนตรีอื่นแต่ก็ยังคงเงียบอยู่นั้นก็ต้องข้ามผ่านไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้พลเอกประยุทธ์จะไปอยู่ที่ไหนนั้นก็เรื่องของเขาครับท่าน Let it be ไปก่อนแต่มาที่พิมรี่พายกันสักเล็กน้อยถึงปานกลางโดยตอนพิมรี่พายเป็นเด็กๆนั้นได้เคยมีผู้หลักผู้ใหญ่สอนไว้ว่าโชคดีแค่ไหนแล้วนะที่เกิดเป็นคนไทยนี้ก็ส่งผลให้มีข่าวนี้ขึ้นมาโดยอันนี้มติชนส่งเข้าประกวดนะเว้ยเฮ้ยพวกไอโอ300และพวกปากเฟซนิวทั้งหลายแหลมฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มฟังข่าวก่อนโดยนี่ต้องโชว์ไว้ก่อนนะครับท่านแล้วเดี๋ยวผมอาจจะมาแถลงเรียนข่าวอีกทีโดยพิมรี่พายลั่นตอนเด็กถูกสอนโชคดีแค่ไหนที่เกิดเป็นคนไทยโตมาถึงกับอ๋อ ที่พูดมาเคยไปเห็นเมืองนอกแล้วหรือยังครับท่านก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากพิมรี่พายนะครับท่านผู้ชมโดยระบุว่าตอนเด็กๆถูกสอนไว้ว่าจำไว้นะเราโชคดีแค่ไหนที่เกิดเป็นคนไทยพอโตขึ้นมาก็อ๋อเลยรู้งี้ย้อนเลยที่พูดมาเนี่ยเคยไปเมืองนอกแล้วหรือยังแต่ก็ขอบคุณที่ทำให้รู้ก่อนตายโดยจะได้ไม่ตายแบบเข้าใจผิดนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่พิมรี่พายออกมาแถลงครับท่านก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันอยู่ๆโพมันก็ไอ้นี้เอ้าเปิดมาเจอโพ แก้โควิดไม่ถูกทางอันนี้สาวกของประยุทธ์จันทร์โอชาและบรรดาสลิมลอดช่องนั้นหลงเข้ามาฟังท่านอาจที่จะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ใจตอนนี้แก้โควิดไม่ถูกทางจากสนุกส่งเข้ามาอันนี้โดยโพมาอีกแล้วโพสำนักไหนไม่แน่ใจแต่ว่าโพมองรัฐบาลแก้โควิดไม่ถูกทางคนตกงานแล้วก็เศรษฐกิจพังนะครับท่านผู้ชมโดยมาจากสวนดุสิตโพอาจจะเป็นได้ว่าเศรษฐกิจดีแต่ไม่มีจะแดกหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ใจออกมาเป็นแบบนี้ก็ยังคงทำการมั่นหน้ามั่นโหนกอย่างชั่วนาตาปีนะครับท่านสำหรับพลเอกประยุทธ์ที่ผมชื่นชอบนี้โดยชอบเหลือเกินแต่ชอบที่ว่านั้นจะชอบจุดชอบด่าหรือว่าชอบแบบ ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรดี แต่ที่แน่ๆสวนดุสิตโพ เผยคนโอดโควิดทำตกงานเศรษฐกิจพังมองรัฐบาลแก้ไม่ถูกทางขอวัคซีนคุณภาพให้เอกชนช่วยก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมบ้างก็ออกมาจากหมอบุญบอกว่าเนี่ยยังไม่มีการเซ็นสัญญาซื้อวัคซีนอะไรต่างๆนานานั้นซึ่งผมก็ไม่ confirm นะว่าเรื่องจริงหรือเปล่าวันนี้แค่มาเล่าให้ฟังว่าให้ฟังครึ่งหูไว้หูครึ่งก็เป็นสิ่งที่ได้ออกมาแบบนี้ครับท่านส่วนเรื่องของสมบัติบุญงามอนงค์หรือว่าบก.ลายจุดนั้นหลังจากที่จัดแคมเปญ top สุดๆมาก่อนกาลเวลาโดยสมบัติทัวร์ประกาศอีกครั้งโดยบก.ลายจุดนัดคาม็อบเสาร์หน้ารอบนี้จะใหญ่กว่าเดิมก็เป็นสิ่งที่ไม่ทราบว่าต้องทำอย่างไรต่อไปลีท่ามกลางรองผบ.ตร.นั้นก็ได้ออกมาบอกว่าถ้าเกิดสมมติมีรถเกิน20คันนั้นก็ถือว่าเข้าข่ายการชุมนุมแต่เมื่อวานนี้รู้สึกว่ารถจะเยอะเหลือเกินนะครับท่านแต่รถที่ว่านั้นไม่ใช่รถราคา flash sale แต่อย่างใดแต่เป็นรถที่ขับรถแล้วก็บีบแตรไล่ไอ้ประยุทธ์มึงไปสักเลยไม่ใช่ก็ยังไม่มีอีกตามเคยนะครับท่านผู้ชมก็ข้ามผ่านมันไปก่อนแต่ที่แน่ๆตอนนี้พวกหิวแสงกระหายแฟดได้โผล่ออกมาที่หน้าจอของผมอีกแล้วโดยอันนี้มาจากแนวหน้านะครับท่านผู้ชมจะแนวหลังแนวหน้านั้นว่ากันไปแต่อันนี้สิระย้อนถามมงคลกิจเข้าสวามิภักดิ์ทักษิณอยากเป็นลูกน้องโจรหรือก็เป็นสิ่งที่ประชาชนทั้งหลายนั้นกำลังคลางแคลงใจอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมว่าที่สิระอยู่นั้นเป็นพวกจุดๆด้วยหรือเปล่าหรือไม่อย่างไรนั้นผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับท่านแต่ออกมาหาแสงหิวซีนไม่หยุดยั้งโดยสิระครับท่านโดยเป็นดาวรุ่งพุ่งทะลุเมนนะครับท่านผู้ชมวันก่อนก็ไปวิ่งโอ้ยิ่งกว่าฮูเซนโบ4 คูณ 100อีกอันนี้มันก็มาย้อนถามเต้มงคลกิจเข้าสวามิภักดิ์ทักษิณอยากเป็นลูกน้องโจรหรือขัดจริยธรรมสสไหมเย้ยโทนี่ถึงกลับมาก็ช่วยอะไรไม่ได้นั่นก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากริ้วล้อของสวะลอดช่องหรือเปล่าตามที่ประชาชนทั้งหลายชอบบอกมานะผมก็อยากจะเดินไปบอกท่านว่า จะว่าอะไรก็ว่าไปครับท่านโดยสิจ้าณภูเก็ตยังกล่าวด้วยว่าถึงแม้นายทักษิณจะกลับมาก็ไม่สามารถทำประโยชน์อะไรให้กับบ้านเมืองได้ก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมเป็นประโยคบอกเล่าที่จะไปลอยเข้าหูใครนั้นก็ let it be ไปก่อนโดย ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเทปรินาคู่หูมาอย่างชั่วนาตาปีไปแล้วก็ let it be ช่างมันไปก่อนครับท่านส่วนอีกอันหนึ่งก็เต้มงคลกิจลั่นถึงเวลาพี่โทนี่กับไทย แล้วพร้อมเป็นลูกมือทุกหน้าที่นะครับท่านผู้ชมก็ต้องโชว์ก่อนว่าข่าวนี้นั้นออกมาถึงทำให้สิระเจนจาคะนักวิ่ง4 คูณ 100ยิ่งกว่าฮูเซนโบนั้นในการวิ่งควบแล้วก็เข้าสภานั้นจ่ายเกียร์กายนั้นเร็วเหลือเกินกันเลยทีเดียวผมเห็นครั้งแรกเหมือนกับหมูตอนเข้าไปวิ่งนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยขำลั่นเลยทีเดียวก็ข้ามผ่านไปก่อนแต่ที่แน่ๆตอนนี้เหล่าบรรดาแกนนำนั้นอาจที่จะขนพองสยองก้าวหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจโดยทั้งทนายนกเขาและจตุพรตอนนี้อาจจะที่จะโดนหมายเพิ่มแล้วโดยอันนี้มติชนออนไลน์แจ้งเข้ามาโดยยื่นถอนประกัน5กลุ่มให้5แกนนำกลุ่มราษฎรผิดเงื่อนไขศาลแล้วก็เรียกทนายนกเขาจตุพรเข้ารับทราบ2ข้อกล่าวหาคดีการชุมนุมนะครับท่านผู้ชมก็ออกมาจากตะวิชัยเจ้าเดิมเจ้าเก่าเลยครับท่านโดยพลตำรวจตรีอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยอ๋อปิยะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปโดยดูพฤติกรรมของมวลชนทั้ง3กลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของทนายนกเขาหรือว่านิติธรล้ำเหลือแกนนำกลุ่มต่างๆนานานายจตุพรโอ้โหสมบัติบุญงามอนงที่จัดกิจกรรมแฟลชม็อบสมบัติทัวร์โดยสมบัติทัวร์นี้อาจจะต้องชิดซ้ายนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดเป็นสมบัติทัวร์นี้แต่ถ้าเกิดเป็นอานนท์นำพาเปลี่ยนเป็นอานนท์นำทัวร์นี้ก็อาจจะดีเหลือเกินกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั่นก็ไม่ได้มีเขียนในนี้ก็มาด้วยข้อหาละเมิดพรกฉุกเฉินอะไรต่างๆนานาละเมิดพรกฉุกเฉินพรบควบคุมโรคพรบความสะอาดและพรบจราจรทางบกเป็น4ข้อหาหลักอยู่แล้วต่างๆนานาว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมที่ผ่านมาโดนคนละ2ข้อหาภายในสัปดาห์หน้าก็ต้องติดตามอีกทีว่าจะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆสถานการณ์โควิดวันนี้นั้นอาจจะทำให้ท่านเจ็บปวดเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมโดยยัง top form ไม่หยุดยั้งในการทำ new high โดยโควิดวันนี้ก็อยู่ในหลัก 5,000 อีกแล้วครับท่านแต่ว่า 5,000 ที่ว่านั้นขาดอีกเล็กน้อยถึงปานกลางก็จะทะลุไป 6,000 แล้วโดยเพิ่มเข้ามาวันนี้ 5,916 รายแล้วก็ชีวาวายไป 44 รายนั้นก็เป็นสถานการณ์ที่ประชาชนทั้งหลายนั้นออกมาตั้งคำถามอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวว่าเมื่อไหร่ไฟเซอร์แล้วก็โมเดอร์นานั้นจะเข้ามาสักทีโดยได้มีกระแสข่าวจากประยุทธ์ครับท่านผู้ top form ไม่หยุดยั้งนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะพ่อยังงงก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรโดยบอกว่าเนี่ยวัคซีนจะเข้ามาแล้วตั้งแต่ที่ทักษิณชินวัตรหรือว่าพี่โทนี่ออกมาพูดในคลับเฮาส์เรื่องวัคซีนสปุกนิกนั้นโดยว่าจะไปติดต่อปูตินให้อีกวันหนึ่งพลเอกประยุทธ์ของผมก็เสลอหรือเปล่านั่นก็ไม่น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยติดต่อแล้วแต่ทุกวันนี้ผมก็ยังไม่เห็นแม้แต่หลอดแม้แต่เข็มเดียวเลยก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมและมีการกล่าวถึง อะไรบางอย่างด้วยซึ่งอันนี้คาบโยงกับอนุทินโดยอนุทินทำท่าไม่เชื่อครับท่านโดยอนุทินมันได้ออกมาบอกว่าไม่เชื่อนะเนี่ยว่ารัฐบาลเนี่ยมีวัคซีนฟรีให้ประชาชนฉีดอยู่แล้วเนี่ยไม่เชื่อว่าจะมีคนไปจองวัคซีนโมเดอร์นาถึง9ล้านคนนั้นก็ไม่ทราบว่ามันไปมุดรูอยู่ที่ไหนนั้นประชาชนชอบพูดแบบนี้ผมก็เดินไปบอกเขาว่าอย่าพูดแบบนั้นนะมันสุภาพเกินไปใช่ไหมวะอ๋อไม่ใช่ครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นการมวยล้มต้มคนดูหรือเปล่านั่นก็ต้องเล่นละเอียดบีไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้สิระจะเดือดอ๋อเจอแล้วโอ้ เมื่อกี้หลังจากหาข่าวอนุทินไม่เจอตอนนี้ก็เจอสิระไม่ทราบว่าเป็นหอกหักสากกระเบือหรือเปล่าโผล่เข้ามาในจอทีวีไอ้จอโทรศัพท์ผมอีกแล้วโดยปมวัคซีนอะไรต่างๆนานานั้นที่อนุทินไม่เชื่อนะครับท่านผู้ชมอันนี้ข่าวสดส่งเข้าประกวดสิระเดือดงัดอนุทินหลังไม่เชื่อคนยอมจ่ายเงินซื้อวัคซีนเองโดยอาสาที่แฉนะครับว่าใครเตะถ่วงนั้นก็เป็นสิ่งที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวว่าสิระนั้นมันจะออกมาแค่หิวแสงกับหายแฟดหรือว่าจะออกมา แฉจริงๆนั้นก็ไม่อาจทราบได้นะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ประชาชนทั้งหลายนั้นก็รู้สึกว่าไอ้นี่มันแปลกๆหรือเปล่านั้นก็ let it be แต่ที่แน่ๆสิระซัดอนุทินอย่าบิดเบือนวอนโรงพยาบาลเอกชนช่วยส่งข้อมูลการจองวัคซีนทางเลือกมาขออาสาเป็นคนแฉเองย้ำรัฐอย่าเตะถ่วงวัคซีนทางเลือกให้ประชาชนนะครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปดีอาจจะ โดยที่เมื่อวานนี้ครับท่านอนุทินชาญวีรกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข สุขรู้สึกว่ามันจะสุขนะครับแต่ว่าผมทุกข์อยู่ช่วงนี้ก็เลยอ่านผิดไปออกมาให้สัมภาษณ์ว่าไม่เชื่อว่าจะมีการจองวัคซีนทางเลือกเข้ามาที่โรงพยาบาลเอกชนถึง9ล้านโดสนั้นตนขออาสาเป็นตัวแทนโรงพยาบาลเอกชนนะครับท่านสำหรับสิระเจนจาคะนั้นขอให้โรงพยาบาลเอกชนส่งข้อมูลข่าวต่างๆนานาการจองทั้งหมดมาให้ตนแล้วตนจะแฉให้ดูว่าใครบิดเบือนหากตรวจสอบพบว่ามีใคร ทวงหรือเหนียวไม่ให้มีการนำเข้าวัคซีนทางเลือกหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบหรือเรียกร้องผลประโยชน์ตนเองก็จะตรวจสอบเรื่องนี้ผมพร้อมดำเนินการตรวจสอบเรื่องนี้ติดคุกไม่พอจะเอาคนเหล่านี้ไปตัดหัวกระบาลด้วยประจานให้ประชาชนรู้ว่าตอนนี้วิกฤตประชาชนบาดเจ็บล้มตายต่างๆนานานั้นถ้าเกิดผมจะอ่านมากไปกว่านี้นั้นก็รู้สึกว่าจะเมื่อยในการที่จะต้องอ้าปากเพิ่มครับท่านก็ข้ามผ่านมาไปก่อนส่วนตอนนี้หลังจากที่นักร้องนักแสดงต่างๆนานาทั้งหมิวศิรินพัฒน์ก็ได้โดนการยกเลิกจากช่อง7ไปแล้วนั้นในการเซ็นสัญญาก็ได้มีกระแสข่าวในการแบนช่อง7มาอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแต่อันนี้มาถึงข่าวของวงไมโครครับท่านโดยแต่ครั้งก่อนก็ได้ออกมาฟาดสลิมลอดช่อง ไปแล้วทีหนึ่งแต่อันนี้กบไมโครเปรียบเจ็บตอนนี้คนข้างล่างขอเสียงเราแล้วนึกถึงเวลาเราขอเสียงเขาซึ่งก็หมายถึงตอนบนเวทีคอนเสิร์ตนะครับท่านผู้ชมโดยเอ้าขอเสียงหน่อยประมาณนี้ประชาชนทั้งหลายที่เป็นแฟนคลับก็ไปส่งเสียงให้แต่ตอนนี้ทางด้านประชาชนนั้นอยากจะให้มีการออกมาส่งเสียงบ้างสำหรับผู้มีอิทธิพลในวงการซึ่งก็คือดารานักแสดงต่างๆนานานั้น ก็รู้สึกว่ายังคงเงียบเฉยอยู่นะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆเขาบอกไว้โดยมีใจความตอนหนึ่งทุกครั้งที่เราตะโกนจากบนเวทีว่าขอเสียงหน่อยคนข้างล่างรวมใจส่งเสียงกลับมาให้เสมอนั่นคือพลังเสียงของผู้ที่โอบอุ้มเราแต่เมื่อถึงวันที่คนข้างล่างพร้อมใจให้ไว้พร้อมใจกันตะโกนถึงเราว่าขอเสียงหน่อยเรากลับหลบไปยืนอยู่ข้างหลังตู้แอมสิทธิ์ที่จะพูดหรือไม่พูดเป็นของทุกคนจงตัดสินใจมันด้วยหัวใจตัวเองนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่รวบรวมมาแถลงข้างต้นครับท่านผู้ฟังที่เคารพโดยหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางหากท่านใดยังไม่ได้กดติดตามช่อง Nut View ในทาง YouTube นั้นก็ฝากกดติดตามพร้อมเปิดกระดิ่งไว้ด้วยครับท่านขณะนี้ถ้ากำลังรับฟังข่าวจากที่ไหนนะขอให้ท่านสุขีสุขีอยู่ดีมีสุขนะครับท่านผู้ชมจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม